เมื่อสิมีพลังดูเป็นไงเริ่มจากการไปเจ้าฟ้าของหนูกลายมาเป็นสเต็ปของสิบ อันนี้ก็เพิ่มไปตีตัวเล็กตัวเล็กก็ไปตีแล้วก็มันจะตายมาดูกันว่าใครจะตายก่อนกันระหว่างเบาฟ้ากับสิบโอ้ฟาเลนมาฟาเลนมาทำไงนี่ดูแบบดิจิตอลเราบอกให้ร่วมกลุ่มไป ว่าโอ้มาช้าช้ามากไม่ทันใจสิบกินเข้าไปว่าโอ้ตีตีตีเพื่อนๆมาอะไร เขียนทุกคนเข้ามาเอาไว้เอาไว้เอาตายเอาตายได้ อย่าไปยอมอย่าไปยอมทุกคนตีเข้าไปตีเข้าไปบวกเอาบวกบวก ยอมเฟิร์นน้องเละเลยตอนนี้ก็ไม่ไหวก็ถอยก่อนนะเพื่อนนะโอเคแล้วเราก็บุกกันมาแค่นี้เราช่องเราต้นเกมเนี่ยทำไว้เยอะนะโอเคทุกคนเราตีป้อมตีป้อมเออเกมชนะที่ป้อมเนอะ โอเคเอาอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีไปตีบ้ากันโอเคตอนนี้กำลังเดินหาว่าเดี๋ยวซื้อเจอแล้วก็มาตีดาว ตีตีตีฝั่งนู้นเริ่มมาแล้วทำไงโอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยถอย เอาเกิดใหม่ ตีว่าโอ้สู้เอาตายเอาได้เฉยเลยงงเคตอนนี้ก็บุกเข้าไปตีป้อมที่เหลือน้อยนิดแต่ก็สิบก็ตีไม่ไหวอยู่ดีผมไม่มี damage เล่นที่เข้ามาช่วยตีก็เลยตายไปด้วยโอเคเริ่มใหม่เปิดมาเจอเอลซู เก็บไปอย่างนิ่ม เชียชีวิตแล้วก็มารวมกันที่เลนล่างเราจะไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจอันใหญ่ยิ่งก็คือการดันป้อมตีคลิปก่อนตีคลิปเชทางลงแล้วไป let's go เชซัมมอนไวโอออกมา แล้วก็ชนะ